คุณสมบัติเพียงข้อเดียวที่คนสำเร็จมีเหนือคนอื่น นั่นก็คือความแข็งแกร่งทางจิตใจครับ กี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะประสบความสำเร็จ มีเงินมากขึ้น แล้วก็มีความสำเร็จมากขึ้น แต่เชื่อเถอะครับว่าคุณอาจจะต้องเจอกับแรงกดดันมากมาย ทั้งจากตัวเอง สังคม ผู้คนมากมายครับ เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งทางจิตใจเนี่ยจึงจำเป็นมากๆ และมันมีอะไรบ้างล่ะ ที่มันอยู่ในความแข็งแกร่งทางจิตใจไปฟังกันครับ ข้อ 1 คุณจะต้องมีทัศนคติในแง่บวก เพราะว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจจะต้องเริ่มจากทัศนคติในแง่บวกเท่านั้น ยิ่งคุณต้องพบเจอสถานการณ์ที่อาจจะไม่เป็นใจนะครับ หรือว่าเลวร้ายมากเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องมีทัศนคติในแง่บวกในการรับมือมากเท่านั้น จึงจะสามารถรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ ข้อ 2 มีความเชื่อมั่นในตัวเอง 100% เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคความยากลำบากก็ตาม ก็สามารถก้าวต่อไปข้างหน้า โดยไม่สูญเสียความเชื่อมั่น การมีวินัยในตัวเอง สามารถควบคุมให้ตัวเอง ปฏิบัติทุกอย่างอย่างมีความรับผิดชอบได้ มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเอง ข้อ 3 มีความกล้าหาญ ความกล้าหาญนี้ไม่ได้แปลว่า คุณจะต้องไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวนะครับ แต่หมายความว่ามีความสามารถที่จะตัดสินใจทำสิ่งต่างๆเผชิญหน้าทุกอย่างได้ แม้ว่าคุณเนี่ยจะกำลังกลัวก็ตาม และสุดท้ายก็สามารถเอาชนะความกลัวได้ และข้อที่ 4 ครับ มีแรงกระตุ้น ยึดมั่นกับความต้องการที่จะประสบความสำเร็จ มีแรงกระตุ้นที่จะทำสิ่งดีๆอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย และข้อ 5 ครับ มีการโฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่ทำ มีสมาธิแน่วแน่กับสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ ไม่ปล่อยให้ความวอกแวก ความกังวล สงสัย หรือว่าสิ่งรบกวน สิ่งที่เป็นลบ มาทำให้คุณเปลี่ยนใจ วอกแวก หรือว่าไขว้เขวครับ และข้อที่ 6 ครับ ใช้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ พยายามทำทุกสิ่งให้ดีที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก งานน้อย กิจกรรมใหญ่ กิจกรรมเล็ก จงฝึกที่จะใช้ศักยภาพสูงสุดที่มีอยู่ในตัวเอง และท้าทายตัวเอง ให้ทำสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆ และคุณเนี่ยจะเคารพตัวเองมากขึ้นครับ และข้อที่ 7 ครับ ควบคุมตัวเองได้ในสถานการณ์ที่กดดัน มีความมั่นคงทางจิตใจเหนือกว่าสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ ซึ่งมันเนี่ยกดดันมากๆครับ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องใช้การมีสติ รอบคอบ ใจเย็น และควบคุมอารมณ์ได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเครียด ข้อที่ 8 คุณจะต้องมีความอดทน มีความอุตสาหะในสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ สามารถทำทุกสิ่งที่ต้องทำเพื่อความสำเร็จได้ สามารถอดทนกับความเหน็ดเหนื่อยได้ ความลำบากในตอนนี้เป็นเพียงแค่สถานการณ์ชั่วคราวเท่านั้นครับ คนสำเร็จและคนรวยทุกคนเนี่ยเขาใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตสร้างระบบของความมั่งคั่ง แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตครับ ข้อ 9 มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การมีทัศนคติในแง่บวกจะช่วยให้คุณสามารถต้านทานกับสิ่งที่คุณเจออยู่ได้ สามารถจัดการกับอารมณ์ที่คุณอยากจะยอมแพ้ต่ออุปสรรค มีความเข้มแข็งที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ว่ามันจะยากเย็นเพียงใด ไม่ใช่ว่าเอาแต่ล้มเลิก เพราะนั่นคือสิ่งที่คนล้มเหลวทำ ข้อ 10 สามารถยอมรับความผิดพลาด ความผิดหวังได้ แต่ว่าไม่ปล่อยให้ความผิดพลาด หรือว่าผิดหวัง มาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือว่า passion ที่คุณมีอยู่ หรือแม้แต่ความฝันของคุณ หรือว่ามาทำลายสมาธิต่อสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ และแน่นอนครับ คุณจะต้องฝึกปล่อยวางความผิดพลาดผิดหวังให้ได้ โดยมองหา feedback และการเรียนรู้มากกว่า ที่จะโทษคนอื่น โทษตัวเอง หรือว่ามัวแต่นั่งดราม่าผิดหวังครับ ข้อ 11 ลุกขึ้นจากความล้มเหลวได้อย่างรวดเร็ว มองความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่ยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา และคุณก็จะสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ ความล้มเหลวคือครูที่แท้จริง ข้อ 12 คุณจะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมให้อุปสรรค ความยากลำบาก ความผิดหวังคำวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของคนอื่น หรือแม้แต่ความล้มเหลว มาทำให้คุณพ่ายแพ้ คุณจะมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชนะ ไม่ยอมเป็นผู้แพ้ ไม่ว่าคุณจะต้องพบเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายเพียงใด คุณก็จะบอกตัวเองว่า ฉันมีพลังที่จะสู้ ฉันมีพลังที่จะไปต่อ และทั้งหมดนี้ก็คือความแข็งแกร่งทางจิตใจ ซึ่งไม่เพียงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับ ที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จ แต่ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการใช้ชีวิตในด้านอื่น ๆ ด้วย สิ่งสำคัญคุณจะต้องถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจขึ้นได้อย่างไร เริ่มต้นจากคิดอะไรและลงมือทำนั่นแหละครับ ความแข็งแกร่ง เพราะคุณกล้าหาญแล้วที่คุณจะเอาชนะตัวเองครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ